สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ในค่ำคืนที่หนาวเหน็บนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ ไม่มีหิมะแล้วนะคะ ทุกคนฝนตกนะคะ ฝนตก อากาศค่อนข้างจะหนาวเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ร้านเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เราก็ จะปิดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้า มาทานข้าวแล้วก็กลับไวนะคะ ค่ะ ดูด้านในไปก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะไปดื่มร้านอื่นนะคะ ร้านเก่าเวลาเดิมของเรานะคะ พบกันตรงนั้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็
ทุกคน
เดินใกล้จะถึงร้านอยู่หน้าร้านนะคะ อ่า ร้านเก่าเวลาเดิมของเรานะคะ มีชื่อว่าร้านมัตสึยะนะคะ ทุกคน ก็มีรายการทีวีของจังหวัดเนียแต่เข้ามาถ่ายทำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้ามาดื่มเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากลงทีวีนะคะ วันนี้เราก็จะเข้ามาด้านในเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ こんにちはเออこんばんはฮัลโหลฮัลโหล อ่า อ่าฮัลโหลฮัลโหลโอ้ อ่าจ้าฮัลโหล
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ นางมานั่งรออยู่แล้วนะคะเออ เออ何食べるですか何
カツ汁。
อ๋อ
おお、温まる。
อ๋อนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่
あ、父ちゃんのこ大阪で。
ร้านนี้เขา <laughs> นะเออ โอโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเมนูแปลกๆ ใหม่ๆ ให้ master ทำให้เราดูนะคะ ทุกคน นะคะ master ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล <laughs> นี่ไม่ธรรมดานะคะทุกคน รายการทีวีเขาก็มาถ่ายเออ ก็ได้มานะนี่
これな、なんで
อันนี้มี คางปลา ตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนตรงเนี้ยนะคะไอ้ตรงเนี้ย เออ
平又。
อ่าอ่าอ่า
ああ、煮付け。
เออเออเออ
白又煮付け。
ทุกคนนางเข้ามาก่อนแล้วนะกับเพื่อนนะคะ สามีนะคะ แล้วก็พอดีเขามีงานเลี้ยงด้วย แล้วก็ อาจจะเมานะคะ
おお。
คนถ่ายก็เมาแล้วนะคะ ทุกคนคนถ่ายก็เมาแล้วนะ
最後まで世話する。
เออทุกคนเราจะมาถ่ายเมนูที่รายการทีวีจังหวัดเนียตาเนี่ยเขามาถ่ายทำนะคะว่าอ่าเป็นเมนูไฮไลท์ของร้านเนี่ย เป็นยังไงนะคะคนโอทำไมวะนั้นเดสกาก็แหละ
たま、小鍋仕立ての卵ふわふわで
อ๋อทำมังงฟูฟูคล้ายๆไข่ตุ๋นใส่ผักอ่ะ
す。<laughs>
ทุกคนนะ
はい。うい。
อ่าคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวเรา
<laughs> これで
เออ
しばらくお待ちください。
ใช่เขาบอกว่าให้รอให้รอแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอไข่นะ เราจะกะ
ごふんぐらいちょっと痛い。
โอ้ โอ้อันนี้ หัวปลาหัวปลาทู ปลาทูน่าตุ๋น หัวไชเท้านะคะทุกคน ว้าว
わお
ว้าว น่ากินมากทุกคน
わおわお
ว้าว ใส่ขิงลงไปด้วย นะคะ ว้าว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 น่ากินมากทุกคน หัวปลาทูน่า ตุ๋น อ่า หัวไชเท้าทุกคน เฮ้ย ว้าว น่ากินมากเขาล่ะ เออ น่ากินมากทุกคน โอ้โห มี ลูกตาบะเอบเลยอ่ะ ใหญ่มาก อืมเอาน้ำซุป น้ำซุปใส่ลงไปด้วย น้ำซุปส่งไปด้วย ว้าว ทุกคน หัวปลาทูน่าตุ๋น หัวไชเท้าทุกคนตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน ว้าว ว้าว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 เสิร์ฟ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 อ้าวมีอะไรแต่งอีกไหมมีอะไรแต่งอีกไหม master น้องกะ ขี้เลยอะว้าวน่ากินมากทุกคน
おネギ、
เออใส่เอ่อ ต้นหอมสไลด์ลงไปแล้วก็หัวกุ๊กสไลด์ลงไป
みょうが、
นะคะ หัวกุ๊กก็คือหัวเมียวหงะนะคะ ทุกคน แล้ว
ゆず、
แล้วก็ใส่มะนาวเปลือกมะนาวนะคะ และนี่ก็คือต้นผักกาดนะคะ ลวกแล้วก็ทำเป็นตกแต่ง
完成です。
อ่า คันเซเดสน่ากินเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน โอ้น่ากินมาก เนี่ย หัวใหญ่มากเลยนะคะ หัวปลาทูน่าใหญ่มาก นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอด้านนอกเลยนะคะทุกคน
はい。はい、さあ。
รายการ อ่าทีวีเฮียตาเนี่ย จังหวัดเฮียตาเขามาถ่ายทำร้าน อ่ามัตสึยะของเรานะคะ ทุกคนเพื่อนเรานี่เองไม่ใช่ของเรา <laughs> ไม่ใช่ของเราเป็นเป็นร้านเพื่อนนะคะ ทุกคนเอาละ ตอนนี้นะคะเขาจะทำยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ทุกคน นะคะ นะโอ้
おお。
โอ้ตีไข่ขาวให้ฟูเลยนะคะ ทุกคน ตีไข่ขาวให้ฟูเลย สุดยอดเลย โอ้ตีจนแบบจะเป็นเนื้อครีมเลยอ่ะทุกคน โอ้เป็นเนื้อครีมเลยอ่าเป็นเนื้อครีมเลยทุกคนเห็นป่ะ เออ โอ้ยังไม่สะใจอีกตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีจนเป็นเนื้อครีมอ๋อเหนียวเหนียวขึ้นมานะคะ เออ จนเหนียวอ้าว
えー、
โอเค เสร็จสับยังไงต่อ อ๋อได้ยัง
もうちょっと。
อ่ามาจะต่อ
<laughs>
ทุกคนมาด้านนี้มั่งนางสั่งหัวปลาตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ
อ่านะคะ
ทุกคนโอ้ยหัวปลาทูน่าอร่อยไหมโอ้อร่อยไหม อร่อยไหมลำเต๊ะเต๊ะ
ลำจะแตะ
เอาจังวะどう美味しいですか
美味しい。
まだ食べてない
まあ、うん。これ、ぶり大根。はい。
โอ้ぶり大根นะเออยูตะ
うん。
อืมโอ้ยสินะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเขาจะใช้ไข่แดงผสมไข่ขาวนะคะ ที่ตีเป็นเนื้อครีมแล้วก็จะเหนียวหนึบหนับเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะละอ่า master เขาก็จะเอาไปใส่อ่าอ่านาเบ้นะคะอ่าเขาเรียกว่าถ้าเป็นบ้านเราก็แกงจืดนะคะทุกคนนะคล้ายๆแกงจืดเต้าหู้อ่ะทุกคนแต่เป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะ นี่นะคะ ทุกคนอ่ะอ่ะเอาให้เห็นชัดๆเลย ว้าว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 
ว้าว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 
ว้าวอ๋อไข่ฟู ตุ๋นอ่าไข่ฟูตุ๋นผักกับเต้าหู้นะคะ ทุกคนไข่ฟูตุ๋นผักกับเต้าหู้ ว้าวน่ากินมาก น่ากินมากจริง ๆ เลยนะคะ ทุกคนเห็นปะอ๋อนี่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ รายการทีทีวีเฮียตาเนี่ยเขามาถ่ายนะคะ อืมลูกค้านางเยอะมากว้าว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 เดี๋ยวเราจะให้มันฟูเยอะๆนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะอ้าว master จะปิดฝา閉めます
閉めるよー。
อ่า 閉めます
はい。
อ๋อปิดเลยนะคะ ทุกคนปิดเลย ว้าว ปิดเลย โอเคเลยใช่ไหมโอเค
オッケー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 。
โอเค โอเคอืมจบกันนะ
ちょっと待つ。
ไอ้ตัวรอแป๊บหนึ่งนะคะ หม้อเนี้ยคล้ายๆหม้อดินนะคะ ทุกคน หม้อดินเผาอ่ะ มันจะร้อนมาก
ママのとこ持っていきます。
ไปเดี๋ยวเราจะไปรอดูข้างนอกเลยนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างด้านนอกให้ทุกคนดูเนาะให้
ทุกคนมาแล้วนะคะ
master เปิดเลยไอ้ไอ้อาเกเตว้า
おお。
วอ่าไข่ฟู ไข่ฟูตุ๋นเออไม่ใช่ไข่ฟู ไข่ฟูอ่าต้ม ต้มเต้าหู้กับผักนะคะ ทุกคนคล้ายๆต้มจืดนะคะแต่เราเออพวก
ふわふわ。ふわふわ。
แต่ว่าเวลาเรากินเนี่ย มันจะได้แบบเออเหมือนโฟมอ่ะ เบาๆอ่ะนะคะ ไข่ที่เขาตีออกมาเนี่ยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะทานให้ทุกคนดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
แล้วค่ะทุกคน これな、何
เออ
なんかふわふわ卵。うん、うん、
เราจะให้สามีเอ่อชิม
ふわふわ、ふわふわ卵。
ไข่ฟูนะคะคล้ายๆไก่ตุ๋นน่ะแต่ใส่เต้าหู้แล้วผักนะคะ ทุกคนไข่ฟูเอ่อ
あ、そうかな。うん。
เอ่อ
ふわふわ。
เอ่อตุ๋นผักกับเต้าหู้นะคะ ทุกคนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเปียโซ่โซ่
ちょっと待ってね。
อ่า
あ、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 すごいいい、いい。
โอ้ いいですかว้าวว้าวว้าวโอ้
お、
最高
クリーミー。あー、なるほど。あー、クリーミー、クリーミー。
อ่ะ อ่านางบอกว่าเนื้อไข่เนี่ยเหมือนกับเนื้อครีมเลยฟูมากเลยนะคะ นิ่มมากอะไรอย่างเงี้ย เบาเบาแบบ
優しい、優しい味。
อืมอืมนิ่มมาก
うん、
นิ่มมากเอ่อรสชาติแบบเบามากเลยอ่ะ ทุกคนเอ่อสำหรับกับแกล้มเลยนะคะ
うん、うん、うん、
เออโออิชิเดสเนะ
うん、味も、
ลำเตเต
ラムテって。
โอเค
うん、味もしっかり。
เออเขาบอกว่ารสชาติผักอะไรอย่างเงี้ยเข้าเนื้อหมดเลยนะคะ
味もしっかり。
ทุกคนนะคะ
うん、
โอเค เดี๋ยวเชียงใหม่แกงกดจะจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คนถ่ายก็ชักจะเมาพอสมควรนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ
เอาละค่ะทุก
เราก็จะชิมนะคะ ไข่ฟูอ่าคล้ายๆอ่าไข่ตุ๋นบ้านเรานั่นนะคะ ไข่ฟูอ่าตุ๋นผักกับเต้าหู้นะเอาง่ายๆตั้งชื่อไม่ถูกนะคะ ทุกคนเอ่อแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฟูฟูฟูระ
うん、ふわふわ卵。
เออฟูฟาอุระทาบังโงคล้ายๆไข่ฟูนั่นแหละนะคะ ภาษาเรียกง่ายๆนะคะ ทุกคน
味も、うん、美味しい。
เออ เออเดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดูนะคะออกมาแบบอุ่นๆร้อนๆเลยนะคะ
ス、スープ、
ทุกคนมาแบบอุ่นๆร้อนๆเลย ร้อนๆจากเตาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะชิมให้
スープが最高だね。
อ๋ออ๋ออ๋อเขาบอกว่าซุปอร่อยมาก
うん。
ว้าวโอ้ยชิเออ
ね。うん、セップ、セップ。
โอ้ เออแซ่บมาก
いや、
อ่าโอ้ยชิอืม
ママ。
อร่อยมากทุกคนแบบอุ่นๆร้อนๆแบบมัน
ゆりが、ゆりが、ゆりが入ってるね。
เออบรรยากาศแบบหน้าหนาวอ่ะ
ゆ、あ、
ทุกคน
じ、じゅっぷんゆり、
เออ
じゅっぷんゆりのね、ね。
อืม
あ、日本のゆり、花。
違う。あ、フリフリの料理で
うん。
寒い。
ここの、あ、ここの中に日本のゆりの花あるじゃない？
あ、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 ユリね、ゆ、
ゆりの、ゆり、ゆ、ゆりの花の根っこ。
あ、あ、อืม
これがね、すごくいいよ。食感、味が。
อืม
コリコリ。
อืมนางบอกว่าอ่าเอ่อดอกดอกอ่ายูริ
ゆり。
อ่ากลิ่นหอมเหมือนดอกยูรินะคะ
うん。
ทุกคนทุกคนคงจะรู้เนาะดอกญี่ปุ่นน่ะดอกยูริอ่ะมัน
入ってた。うん。ゆり。
มันจะหอมอ่ะ
で、
ซุปมันจะหอมมากทุกคน
で、そして、あの、栗みたいにコリコリで。
เราดูแบบว่าทำง่ายๆนะคะ ทุกคนแต่แบบรสชาติมันลงตัวเป๊ะเลยอ่ะ มันละมุนอ่ะ มันอารมณ์มันแบบหน้าหนาวอ่ะ ทุกคนแบบหนาวหนาวอย่างเงี้ยเรามาซดน้ำร้อนๆอุ่นๆร้อนๆไม่ต้องเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
うん。
คือแบบเออมันอุ่นท้องอุ่นกระเพาะเราอ่ะ ทุกคนว่าอร่อย
ね、味がね、しっかりしてるからね、すごく美味しい。
อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากทุกคน อืมทุกคนดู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  นะอ้าวเดี๋ยวจะให้เพื่อนนางชิมสักหน่อยนะคะ ทุกคน เอาละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ
ゆりねね。
ที่เราสั่งนะคะ ทุกคนเป็นเมนูอ่าหมู หมูทอด หมูทอดราดซอส มะเขือเทศนะจิกจับหรือ
ケチャップ、トマト、トマトケチャップ。
เออจับ ทอมาโต้ อ่าราดซอสมะเขือเทศนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ จะน่ากินขนาดไหนนะคะ ทุกคน นะคะ อะไรก็อร่อยหมดอะค่ะร้านเนี้ยนะคะ กับแกล้มนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นกับแกล้มกลางวันน่ะ ก็จะเปิดเป็นอาหารกลางวันนะคะ ก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นนะกลางคืนก็จะเป็นอิซากายะนะคะ ทุกคน นะ อ่า นะ
ちょっと時間かかります。
อ่าสค่ะทุกคนตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่า master เขาจะราดซอสแบบไหนให้เราดูเนาะทุกคนเนาะ อ่า
油をして、
อ่า
ママ跳ねるよ。
ไปเอ้าว้า ไฟลุกอีกแล้วทุกคนไฟลุกอีกแล้วร้านนี้สุดยอดนะคะ เราชอบอะไรที่มันแบบไฟลุกอ่ะท่วมตัว อ๋อไฟลุกอีกแล้วไฟลุกอีกแล้วทุกคน น้ำหยอดสาเกไฟไฟมันก็ท่วมเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เอาละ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 
ほらほらほら。
อ่าอ่าโอ้น่ากินมากนะทุกคนนี่ไม่ใช่ ทุกครั้งเราจะสั่งเป็นแบบสเต็กนะคะ วันนี้เราจะสั่งเป็นแบบอ่าหมูนะคะ คงจะเป็นแบบ อ่าสันคอหมูหรือเปล่าก็ก็ไม่ได้ถามนะคะ ทุกคนนั่นอ่ะดูดูดูซอสดูซอสออนอ่ะ master จะใช้แบบซอสน้ำซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศแล้วก็ผสมกับอ่า ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะนะคะทุกคนแล้วก็เออ เอาละค่ะ โอ้โหน่ากินมาก น่ากินจริงๆเลยโอ้แบบนี้แหละกับแกล้มสุดยอดเลยทุกคน กับแกล้มชั้นดีเลยทุกคน ทุกครั้งเราก็กินแบบสายเนื้อเนาะวันนี้เราเป็นสายหมูมากอะทุกคนนะ อะทุกคนดูนะ โอ้โหน่ากินมาก อืม ว้าว ว้าว โอ้โหนี่นี่สไตล์ญี่ปุ่นเลยแท้เลยนะคะ ทุกคนเขาจะสลัดเขาก็สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่าน้ำซอสน้ำซอสว้าวน้ำซอสสุดยอดเราดูแบบง่ายๆแต่มันไม่ง่ายนะทุกคนเขาก็มีขั้นตอนของเขาอะเนาะเออ แบบวิธีการทำของเขาแบบ สุดยอดเลยอะนะคะ ทุกคน ต้องแบบต้องเอาน้ำซอส ซอสมะเขือเทศเนี่ยแล้วก็ใส่อะไรของเขาเนี่ยลงไปแล้วก็เคี่ยวแบบ ให้เหนียวหนึบหนับเลยอ่ะทุกคนแล้วก็จะไปราดกับอ่ เนื้อสเต็กเออเนื้อเนื้อสเต็ก ไม่ใช่เป็นเนื้อหมูสเต็กของเราเนี่ยนะคะ ทุกคนนะคะทุกคนอ่าโอเค โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลยทุกคน ว้าวว้าวสีสันน่ากินมาก ว้าวสุดยอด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  เอาละค่ะนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ จากร้านมาซุย่านะคะ กับแกล้มสุดยอดเลยทุกคนนะคะโอซูมามิโอซูมามิอ่าพุตาพุตาโนค่ะ何日本の説明してください。
えっと、豚のステーキ。
あ、豚のステーキ、ソースのケチャップ、ソース。
ケチャップのソース。
あ、オッケー、オッケー、オッケーนะคะอ่า皆さん、赤のしのみんな、もし見て、はい、もし、あ、見てから、あれ、
おお。
来て、ね、マスヤのつまみ、すごい美味しいいっぱいですよ。
これ、
はい。
な、これ取っていい？
เอาเอาเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะชิมเราจะชิมอ่า
何何こ
อ่าอ่า หมูสเต็ก
あ、あ
หมูสเต็กราดอ่าอ่า
俺、取って。
ซอสมะเขือเทศนะคะ ทุกคนจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะมาชิม เราจะมาชิม อ่าสเต็ก สเต็กหมูซอสอ่าซอสมะเขือเทศ อ่าร้านมาซึย่านะคะ กับแก้มนะคะ ดูดูทุกคนแก้มนะคะ อืม อืม柔らかいおいしいอืมนิ่มมากทุกคน นิ่มมาก อืม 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 นิ่มมาก อืมอืม ไม่ อืม อร่อยมากทุกคน แบบ สเต็กแกก็ อร่อยมากสเต็กสเต็กนางอ่ะนะ ก็แบบ นิ่มลงตัวนี่สเต็กหมูราดซอสมะเขือเทศอร่อยมาก ซอสมะเขือเทศนี่นะไม่ใช่น้ำมัสตาร์ดนะ เขาไปเคี่ยวจนเหนียวอ่ะทุกคนแล้วก็ก็ใส่รส อ่าอะไรนะโชยุอะไรของเขาต่างๆนานานะอืม อืม อร่อยมาก อืม อืมค่ะ คุณไม่ได้ กินไปด้วยต้องเยอะ <laughs> รสเก่าแบบนี้มันถึงจะอร่อยแล้วทุกคน <laughs> อร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวถึงสายแล้ววันนี้นะอ่าเมามานิดหน่อยทุกคนไม่เมานิดหน่อยละนะ เออตึงๆละ อืม โอ้ยสุดยอดทุกคนส่วนสามีนะคะ นางก็ชอบปลา หัวปลาเมื่อกี้เนี่ยนะนางกินคนเดียวหมดเลย อ่ะให้นางชิมตรงนี้บ้างไอ้โดโซโฮชิไอ้
うん。あ、
อืม
いただきます。
เอออร่อยทุกคนอร่อยเราดูแบบมาแต่เขาทำอะไรนะแบบดูเราดูแบบธรรมดาไม่ธรรมดาสักอย่างเลยอร่อยอ่ะจานจานจานจัดไปจัดไปอืมอ่าเออ柔らかいでしょเออเนื้อจะนิ่มมากอะทุกคนนิ่มมากอ่ะ
おー。
คือไม่แข็งเลยแบบ
柔らかい。
เออ
うん。
แบบ
ソフト、ソフト。
นางแบบทอดแบบได้ลงตัวเลยอ่ะ
うん。
นะเออ อร่อย นางแบบทอดแบบได้ลงตัวเลยแบบ นิ่มมาก
うん。豚肉の
เออ
全然甘み違う。
เออ柔らかいですね。
柔らかい。
うん。
全然味が。
皆さん、赤の市にいるから、マスヤの来てちょうだい。すごいつまみ美味しいですよ。
うん。
ね。あ、ステーキ、豚ステーキのピチャルのソース、すごい美味しいです。
最高。邪魔でない。
うん。อ่า นะ
うん。
ทุกคน เอ่อ ตอนนี้นะ ร้านอาคาโนชิเอ่อจังหวัดนิงาตะนะคะ ร้านมัตสึยะนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปถ่ายอีกอำเภอหนึ่งนะคะ ติดกับอำเภอเอ่อเอ่ออาคาโนชินะคะ ทุกคนคือมาไอยาสุดะนะคะ ทุกคนร้านนั้นก็ร้านอิซากายะใหญ่มากนะคะ ทุกคน นี่อ๋อนางนางบอกเป็นไง เป็นไง เป็นไง เป็นไงแซ่บแซ่บแซ่บ
や、や、わあ、なんてて。
เออ
なんてて。
มันนิ่มมากอ่ะ ทุกคนนิ่มมากอ่ะ
うん。
นางเก่งมากเลยอ่ะ แบบได้ลงตัวแบบนิ่มมากอ่ะ อืม
うまい。
นิ่มมากจริงๆ
うまいわ。
อืม นี่คือกับแกล้มแบบญี่ปุ่นนะคะ
最高。
คือแบบ แบบเบาๆเลยอ่ะคือไม่คือแบบไม่ต้องเผ็ดไม่ต้อง
うん。うん。อร่อยมากครับ
เออรสรสชาติไม่ต้องจัดจ้านอะไรมากมายนะ
อร่อยมาก
สไตล์ญี่ปุ่น อืม
อืม
พอควรนะคะทุกคน เมาแล้วนะคะ ลิ้นอาจจะรัวอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ มาสเตอร์ก็มานั่ง อ่า ดื่มกับเราด้วยนะคะ ทุกคนเนื่องจากก็นะคะรู้จักกันดีนะคะ
สวัสดีครับ
อืม
บ๊ายบายขอบคุณครับ
<laughs> เอาละค่ะทุกคนพูดไม่ออกแล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนเราขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ใครเข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดอ่ากดไลค์กด subscribe ให้เราหน่อยนะคะคลิปนี้เตอร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย